โดนแล้วครับ <laughs> เฮ้ ตัวน้อยเลย ครับปลาคอใส่ปอกๆครับ กับเหยื่อแมงมาครับมือนี้ กับไม้ หกๆครับเป็นไม้บึงครับ เก็บแต้มครับ ฮะ เอาอีหยังอ่ะ คือตัวน้อยเลย ไหนบังดู เฮียมาปลดเด้อ <laughs> โอ้ อันนี้กระโดดด้วยกันครับ โอ้ตัวนั้นใส่เหยื่อมันเลยตัวนั้น <laughs> กับปลาคอใส่หน่อยๆครับ
นิ้วก้อยเนาะ
เบิ่งตัวปลากับเหยื่อนี่ซ้ำกันเลย <laughs> โอเคครับ เอาเก็บแต้มเป็นแต้มเหมือนกันได้ตัวนี้
เฮาสิบ่ปล่อยจนกว่าจนกว่าเฮาสิกลับมา
โอ้
มันเป็นเคล็ด
ไหนมาเบิ่งผลงานครับของเฮา <laughs> ของเฮา โอ้สี่ห้าตัว เฮ้ยตัวใหญ่ตัว เฮ้ยตัวใหญ่ครับ โอ้มันมันมันเอ้ามันคือตายตัวนึงกัน
อืม ต้องใส่ทาง
โดนเนาะ อ่า ได้แต้มแรกแล้วครับ โอ้ เกือบแห้ว ครับเหยื่อแมงมาครับเออ โอ้ เกือบบ่ได้ละ เหยื่อแมงมาสีเขียวครับ